สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับ มื้อนี้ปู่ตาสิว่าจั่งใดนะครับผม ครับผม มาฟังกันจากทางช่องได้เลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์จะได้บ่พลาดคลิปนะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ
หาขายเลขขาเบิกอยู่ อยู่ลำโพงบักพริกมึงน่ะ ก็ต้องชักสักก่อน ขันตัวจังได้เลย ถึงนางพ่อโว้เลขมาโลดขัน เอ้ย เฮ็ดอีหยังก็ได้ ก็ให้เว้าไปสักก่อนได้ เห็นว่าก็ได้ ว่าไว้บอกเสี่ยเอกสิพ่อโว้มาเขียนเลขโลด เขียนเลขโลดว่าถ้าเขาบ่เบิ่งค่ะ เขาเบิ่งแต่เลขเขาผ่านว่าซั่นว่า เห็นว่ากระดาษก็ให้เว้าสักก่อนนะ ให้นิมนต์สักก่อนได้ ก็สิไปสิมากระดาษ แต่หมอร้องหมอรำ ก่อนเขาสิเอ่ย เขาก็ยังเป่าแคนสักก่อนได้ เขาจังรำแม่นบ่
ครับ
ได้ยินข่าวอีนางหลาว่าสิเอาแคนมาเป่าให้ฟังนำ ว่าที่ถามสิพอฟังเป็นบ่ว่า แนวมักตัว ไปงั้นสิฟังว่าเป็น เฮาสิไปฟ้อนใส่ก้อนหมู่พุ่นล่ะ แต่ว่าผู้มันเป่ามันสิเป่าเป็นบ่ มาผู้หายแต่ผู้สิมาเป่าแคนกัน ขากะเงาเงา หน้ากะเฒ่าเฒ่าเหี่ยวเหี่ยว ถึงมีแฮงเป่าว่าล่ะ ผู้เป่ากะได้ หน้าเฮ็ดขี้หมีดูมากมึง พ่อกะเบิ่งดูละ ว่าสิรำเป็นดูว่าผู้หายไป แต่เว้ากะเว้าบ่ถ่องปานใดเว้ย ยังสิรำอยู่ว่าซั่น มาเป็นห่างแค่ว่าหมอรำน่ะ เอ้า เว้ากะเว้าบ่ถ่อง เขาหายกับผู้หาย สูงเจวเวลอยู่ไหม อีนางหลาว่านี่แหละ หมอแคนไปฮอดหมอรำอีพอว่าค่ะ เออ พอว่าเชียร์พอสิถามเบิ่งซะก่อนนะ ว่าสิรำเป็นบ่ สิเป่าแคนเป็นบ่ มาขี้ร้ายคักแท้ว่า หมายพอมาตีคักแท้ ตีคนว่าซั่น เขาฟังเสียงเขาว่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาร้ายว่าซั่น กะหากว่าน่ะล่ะ กะให้มันมาดแม่นคือพอจักหน่อยเด้อ จังซี่กะบ่ว่าดอก มีสง่าราศีใคร มันกะว่าคือวัยรุ่นเด็กน้อยล่ะพ่อว่าซั่น มันเฒ่าแล้วว่าซั่น หมอแคนเฒ่าแล้วอายุจักปี พ่อได้ว่าจังซี่ มันคือเฒ่าโพดเฒ่าเกิน แต่พ่อก็ยังบ่เฒ่าเท่าหมอแคน อีนางหลาว่ากะเฒ่าแล้วบ่เฒ่าหลายว่าซั่น บ่เฒ่าหลายมาจักปี พ่อเบิ่งหน้าเป็นตา โอ้ย เป็นตาเฒ่าคักเฒ่าแน่อยู่เด้ ป้าที่เข้าเพราะว่าเฒ่าค่ะ แต่ว่าอีนั่งหลาว่า อายุว่าป่านนั่นหรอกพ่อว่าค่ะ ว่าเฒ่าป่านนั่นหรอกอายุกา รักหกนี่หรอกพ่อว่าค่ะ พ่อว่าว่าแม่นรักหกจังได้กับว่าแม่นพ่อว่า ต้องรักเก๋คนป่านเราต้องรักเก๋ อีนั่งกองกอเห็นบ่
ลูกพันได้เห็นจ้ะปู่
เออถ้าอยากเห็นเขาผู้ให้ ถ้าเห็นเพียงเดียวว่าที่30ถ้าร่วมไปน้ำกัน บ้าถือเป่าแค้นเป็นว่าถือร่ำเป็นว่า
มาแท้บ่ปู่
แต่มาแท้เราว่ามาปลอมหรอก บ้าถือมาได้ ว่าปวดไปหนังหมูว่ะ
โอ้อยากมาคือกัน
อยากว่าหลาย อยากมาย่นโฉมพอกูนะ
ปะทะปู่ตาเลยเนาะหมอแคนปะทะปู่ตาเลยบ่ปู่
ว่าเคยเห็นจักเทือ ร่างว่าเถอะแล้วถือว่าตื่นพอไปหาพอเต่งโอ้ยมาเถอะค่ะ อีนางหลาวะ มีหมอแค้นก็ต้องมีหมอร่ำ
อืม
ก็ต้องโอ้ละเนาะ ผู้นี้ ต้องโอละเนาะเป็นอีนางหลา หากว่าโอละเนาะกะ โอ้ย ฟ้าเออโอ้ยมาขี่ได้คักไหนเราเสียงคนมือกะไร ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องนอน เดือนนอนพนหงายหลังควรคือหลังโอ้ยมาขี่ได้คักขี่ได้ไงว่าได้ร่ำหลักพอน่ะ ขั้นเต้นคือแค่ดู ทดสอบเสียงได้กับว่าผ่าน
บ่หงาย
เอาละเนาะกับว่าได้
บ่หงายดอกปู่หลัง บ่อยากหงายไปได้หลัง
อันว่ากับหงายหลังต้องไปขึ้นข้างโพ้น
หัวซัก
ขั้นว่าอยากหงายหลังก็จะขึ้นไปค่ะตัวไปนั่งอยู่ข้างล่างค่ะตัวมาว่า ไปขอเลยขอเบอร์ก็ถือว่านั่งอยู่ข้างโพ้นมันก็หงายค่ะตัว หัดว่าผีอย่างทำได้ คือแค่มันว่ามันเป็นโพ้น ไปนั่งว่าขังหลายถึงหงายตึงลงไปว่าผีอย่างว่า คือแค่กิ่งมากๆแล้วไปหานั่งข้างโพ้นเริ่มมันแน่ร้าย ถ้านั่งลูกไต่โพ้นใครก็ไปนั่งข้างโพ้นมันก็หงายหลังทวนขันตัว มันบ่ได้หรอกเลขขนาด มันได้แต่ความเจ็บกับความปวด เลขกับว่าถือว่ากันเพิ่งได้ย่างพร้อมหรือพอเก่งแล้วว่าจากพ่อคือว่าท่านไปหาของเด็กเพื่อถือเพื่อแดงเนาะ เพิ่นก็ว่ามันถือมันเพราะว่าเพิ่นดึงสายถือไป ว่าคิดใช้สภาพลูก มีพ่นอันนึงมันว่า แต่ไม่ใช้ดึงเขี้ยมันเนาะ
จ้า
กูมันใจคักแล้วว่าท่านขอเลยแล้วพ่อว่าท่าน บาดนี่เขี้ยไม่กับผ้าขาดตัวง่ายตัวว่ะ
แห้งหลายบ่ปู่
ไม่ถึงได้โตไหนวะก็ตีเอาทางไหนง่ายหลังทั่ว พากันเฮ็ดถามหาวเนาะ เฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนลูกหลานก็ได้ ไปหาขอทั้งโพ้นมันก็ตกโพ้นกันตัว แต่นั่งขออยู่ดีๆเพิ่นก็ว่าว่าอะไร ว่าจำเป็นต้องไปขึ้นทั้งโพ้น นั่งเจ้าขังร่างเรา บ้านในเรายังหมอแข้งกัน ว่าท่านแรงอยู่ เราเรื่องหมอแข้งอีนั่งหลาว่าหลักหกเพราะว่าบ่แม่นพ่อว่าไม่ใช่ แต่ขนาดนี้ไม่ใช่ ถามเบิ่งแล้ว งามมากวันที่30ถามเบิ่งว่าอายุหมอแข้งเท่าไหร่ พ่อว่าหลักเจ็ด ประมาณเจ็ดเท่าไหร่พ่อว่าค่ะ 75พ่อว่า
อืม
ประมาณ75นี่ รักรักนี่ บ่เกินนึงดอก79 79กับว่าหนาสิฮอดเนาะ สิฮอด75 ระยะนี่ล่ะ75 76ประมาณว่า 76กับเฒ่าพอ75นี่ล่ะอายุหมอแค่ แต่ว่าถือว่าแห้งเป่าบ่ แต่ว่าอีนางว่าเก่งแล้วพอแล้วเป่าแค่ม่วนได้ พอบ่หูจักอีหยังยิ่งแต่ แหงขังแล้วพอแล้วว่าจ้ะ หมอเราเฒ่าเท่าไรแหงมวนค่าโตแหงแพงแล้วพอว่าจ้ะว่า บ่คืออีเฒ่าอยู่บ้านนะผู้ลังคนว่า อีเฒ่าอยู่บ้านโอ้แรกคุเขาก็ว่าเอาว่าจ้ะ จมก็จมเก่งแต่ว่าเสียเงินแล้วยังว่าจมหันอีกอยู่ว่าจ้ะ เฮาตื่นสวยก็ว่าได้ว่าซั่นว่า เบาขวัญเมียผู้ลังคน รักมันเองนังเกิดเป็นมือเป็นเว้น ตอนที่แรกแต่งมากกับเว้าดีเว้าม่วนคือแบบ ได้ลูกหนึ่งกับพ่อเบิ้งได้ลูกสองกับเริ่มแล้วว่าฉันเริ่มเหี่ยวเริ่มย่านว่า ได้ลูกสามว่าจะจับว่าเอาอีหยังมาปล่อยว่าจ้ะ แต่งกับแต่งแพงว่าจ้ะ ผู้หายกับผู้หายไว้ว่าไปเท่าว่าโอ้จักอีหยังเป็นหยัง บ่เป็นท่า ค่าโตกับว่าได้ดิ แต่ว่าพอขั้นเป็นหมอร่ำค่าโตแห้งเถาแห้งแพงหลายว่าจ้ะ มันถือแมนอยู่ได้เนาะ หมอแค่นี้ แต่มากกับไปจ้างอยู่ได้อีนั่งหลาว่า ได้ให้ค่าโตได้พอ บ่ได้ให้ค่าโตเพิ่นกับว่ามาได้ว่าท่านว่า ค่าโตมันแพงเลยแพงว่าท่านอีนั่งหลาว่า ค่าโตเท่าไหร่พอว่า เท่าป่านนี้โอ้ยแห้งเท่าแห้งแพ้ ค่าโตหมอแค่ จำไว้แล้ว
จ้าปู่
เตรียมตัว วันที่เท่าไหร่วันนี้
27จ้ะปู่
เตรียมตัว จับปากกาดินสอไว้ ใครจะเป็นคนจ่ายค่าตัวหมอแคน เพราะว่ามันแพงซะเหลือเกิน
จ้าปู่
เอาแพงโพดแพงโพด เท่าไหร่หูจักว่าอีนางก็ 970 หัว
970
เบิ่งดู อีนางหลังอ่ะ ไม่ปัญญาจ่ายเขาว่า 970 โอ้ย สมัยพ่อน่ะ บ่ได้จ้างหลายปาน เดี๋ยวพ่อวาดให้จ้ะ พ่อวาดแปลงให้เราเด้อ คือได้เฮ็ดเร็วๆ นี่ล่ะ บ่นานเกินรอ เจ้าภาพประตูโขงญาติกัน งวดถึงมาว่าช่างเป็นไห้ปานว่า ญาติกันเฮ็ดแหม
จ้าปู่
เป็นหยังคือญาติกันเฮ็ด โอ้ย ได้บุญบารมีพระสังกัจจายน์นั่นล่ะว่าซั่นว่า นอนถุงแห้งเพิ่นนั่นล่ะว่าซั่น ใส่ถุงดำถุงรวยมาก ดังว่า 90 ลูกหลานได้คิดได้สร้างซอยกัน นั่นล่ะได้เป็นบุญกุศลไงนะลูกเด้อ นั่น ได้ย้อนหยังวะ ได้ย้อนเฮาศรัทธา ได้ย้อนความเชื่อนะลูกเด้อ มันจังเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิต เกิดจากใจ เกิดจากการกระทำของเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างเฮา การกระทำเฮาดี เฮาก็ได้พบสิ่งที่ดี การกระทำเฮาบ่ดี ก็ได้พบสิ่งบ่ดีในชีวิต ไม่มีใครทำให้ ตัวเราเองเป็นคนทำเอง เด้อ เท่านี้ละ
ปู่ครับ
เขาได้เอียงอีก ว่ามันเสียงปืนบาด
คุณยุวธิดา บ้าบุญครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะ เดี๋ยวแต่งขันมา ได้คือได้เสีย เดี๋ยวจะพิจารณาด่วนนะลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้า เออ ขอบนบานศาลกล่าว พ่อเอ้ย คันผู้ข้าโชค ผู้ข้าลาภ ผู้ข้าสิช่วยเฮ็ดประตูโขง ผัดว่า เออ ในเมื่ออยากเฮ็ดอยากสร้าง หว่าบนไว้ เออ อยากได้อยากดีกะ เออ บูชาพระสังกัจจายน์ไป แล้วก็ใส่ถุง รุ่น 90 มีหอถุงรุ่น 90 ไปพ่อว่า มี มี อยากมีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรงเด้อ ผู้ปวดขาปวดแข้งก็ให้ไปลุกยืนซะบาด ให้เจ้าหญิงไม่แห้งซะ นั่งขดนั่งงอหลาย
สาธุ สาธุ สาธุ